สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double Clutch Basketball อีกแล้วนะครับ ผมที่จากช่อง Yellow NBA และในวันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงการเดินทางของทีม Brooklyn Nets ใน Playoff ปีนี้ครับ ว่ามันอาจจะยากกว่าที่คุณคิด แต่ก่อนอื่นเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Double Clutch Basketball ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้และต้องการที่จะติดตามผมคนที่พูดอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็สามารถมาติดตามผมได้ที่ช่อง Yellow NBA นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามข่าวสาร NBA เนี่ย ก็น่าจะรู้ครับว่าประมาณสัปดาห์ที่แล้ว Kevin Durant ได้กลับมาจากอาการบาดเจ็บ MCL แต่ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่ KD บาดเจ็บเนี่ย Nets ถ้าจำไม่ผิดอยู่อันดับ 3 ไม่ก็อันดับ 2 เลยทีเดียว แต่การที่ KD ไม่เล่นทำให้ตอนนี้เนี่ย Nets เป็นอันดับ 8 ของฝั่งตะวันออกเลยนะครับ ชนะ 33 เกมแพ้ 33 เกมณตอนนี้ที่ผมกำลังอัดเสียงอยู่ตอนนี้เนี่ย Nets กำลังดวลกับ 76ers อยู่ สมมติว่า Nets ชนะนะครับ ก็จะชนะ 34 แพ้ 33 ก็ยังห่างอันดับ 6 มากอยู่ดีครับ อันดับ 6 คือ Cleveland ชนะ 38 ครั้ง แพ้ 27 ครั้ง ห่างกัน 5.5 เกมครับ เพราะฉะนั้นลืมการออกจาก Play-in เลยครับ Nets ต้องเป็นทีมของ Play-in แน่นอนสำหรับปีนี้ ประมาณสัปดาห์ที่แล้วครับ ผมได้ดูรายการ ESPN ไป และผมคิดว่าน่าสนใจมากครับ และเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง แมตต์ บาร์นส์ครับ ได้พูดถึงคำถามที่ว่า Nets เนี่ยจะไปถึง Playoff รอบลึกๆไหม จะออกจาก East ได้ไหม ไปถึง NBA Finals ได้ไหมประมาณนี้ครับ และแมตต์ บาร์นส์ครับ ได้พูดว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงตอนนั้นเนี่ย Nets เนี่ยจะเข้า Playoff ได้หรือไม่ นี่แหละคำถามที่ควรถามกัน เพราะ Nets เนี่ยอยู่อันดับ 8 ถ้าเผลอนิดเดียวก็ตกไปอันดับ 9 แล้วครับ และเขายังพูดอีกครับว่าถ้า Nets ต้องไปแข่งใน Play-in วันนี้เลยครับ ต้องไปเจอทีม Raptors และ Nets เนี่ยไม่อยากเจอ Toronto Raptors แน่นอนครับ เนื่องจาก Toronto มีกฎวัคซีนทำให้ไครีไม่สามารถเล่น อันนี้ก็คือส่วนที่แมตต์ บาร์นส์ได้พูดไปครับ และผมคิดว่าผมเห็นด้วยแน่นอน เพราะว่าถ้าแพ้ทีม Toronto Raptors เพราะไม่มีไครีเนี่ย เขาก็ต้องไปเจอทีม Charlotte Hornets ไม่ก็ทีม Atlanta Hawks ครับ สมมุติว่า Play-in เริ่มนะตอนนี้เนาะ Atlanta Hawks มีเทรยังครับ ถ้าเจอเทรยังขึ้นมาแล้วก็เสี่ยงมากเลยนะครับ เนื่องจากเราก็รู้แล้วครับว่าเทรยังเนี่ยสามารถแบกทีมได้ จอห์น คอลลินส์ คลินต์ คาเพล่า ทีม Hawks นี่ไม่น้อยเลยนะครับ น่าจะสู้กันเดือดแน่นอน และถ้าแพ้ไปเนี่ย เรียกได้ว่าปีนี้อด Playoff แต่ผมคิดว่าจะชนะครับ เพราะว่ามี Ben Simmons ถ้า Ben Simmons กลับมานะครับ Ben Simmons คือผู้เล่น Playmaker ที่เก่งมาก เล่นเกมป้องกันได้ที่ Nets ต้องการมาก เพราะว่าตอนที่มี James Harden คนหลายๆ คนบอกว่าเกมป้องกันมันน้อยเกินไป ตอนนี้ได้ Ben Simmons แล้วครับ มาเล่นเกมป้องกัน และเล่นในวงในได้ดีเลย การที่เขาสามารถผ่าน Play-in ไปได้เนี่ย เขาจะได้อันดับ 7 ไม่ก็อันดับ 8 ใช่ไหมล่ะครับ ก็คือถ้าได้อันดับ 8 ต้องไปเจอทีม Miami Heat Jimmy Butler Bam Adebayo Tyler Herro ไปเจอทีม Milwaukee Bucks 2 แข่งกับ 7 ก็ต้องเจอยานิส อันเดตาคุมโปอีก หรือเผลอๆ ถ้า Embiid กับ James Harden เนี่ยเล่นได้ดีมากด้วยกัน และสามารถพาทีมไปขึ้นเป็นอันดับ 2 ไม่ก็อันดับ 1 เลยก็ได้ ก็ต้องไปเจอทีม Brooklyn Nets เราอาจจะได้เห็น Playoff Series ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ได้ Nets แข่งกับ Sixers บอกเลยไม่มีใครอยากเจอ Nets ในรอบแรกแน่นอนครับ เพราะว่าถ้า Ben Simmons Kyrie Irving แล้วก็ KD เนี่ยเล่นด้วยกันครบเกมเลยเนี่ย Nets เป็นทีมที่น่ากลัวมากแน่นอนครับ ถ้าไปถึงรอบ 2 เนี่ยมีโอกาสไปเจอทีมอย่าง Chicago Bulls อาจจะไปเจอ Philly ถ้าไม่เจอรอบแรก อาจจะเจอ Boston Celtics เจอทีมพวกนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับ Brooklyn Nets พอผมเอาเนื้อหานี้มาคิดมาพูดมาเขียนเนี่ย ผมก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่า Brooklyn Nets อาจจะไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์ขนาดนั้นเท่าไหร่ อาจจะตกรอบแรกเลยก็ได้ ใครจะไปรู้เหมือนกัน แต่ด้วยพลังแบกทีมของ Kevin Durant เนี่ย ผมเชื่อว่า Nets เนี่ยก็พอโอเคอยู่แหละ สามารถเล่นใน Playoff ได้ แต่เราก็ต้องมาดูกันครับว่า Nets จะไปได้ไกลไหม จะรอดจาก Play-in มาได้ไหม รอบแรกจะไปเจอใคร ผมขอให้เจอฟิลลี่ มันน่าจะน่าสนุกแน่นอนครับ ตอนนี้ Nets เนี่ยมี roster หรือมีทีมที่ประกอบไปด้วย Kevin Durant ที่เพิ่งกลับมาประมาณสัปดาห์หนึ่ง Kyrie Irving ผู้เล่นพาร์ทไทม์เล่นได้แค่ road games แล้วก็ Ben Simmons ครับที่มีอาการบาดเจ็บที่หลัง และมีปัญหา mental health ด้วยครับ หรือปัญหาทางด้านจิตใจ ก็ต้องขอให้ Nets โชคดีครับ ถ้าเราได้เห็น Nets ใน Playoff ผมคิดว่าจะน่าตื่นเต้น และน่าสนุกแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Double Clutch Basketball ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากติดตามผมที่พูดอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็สามารถมาติดตามได้ที่ช่อง Yellow NBA นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คิดว่า Nets จะได้ไปไกลไหม มีเรื่องราวที่อยากจะมาแชร์อย่างไร เดี๋ยวผมไปอ่านครับ คอมเมนต์มาได้เลย ขอบคุณพี่ก๊อต Double Clutch Basketball สำหรับโอกาสนี้อีกครั้ง แต่สำหรับวันนี้ผมที่จากช่อง Yellow NBA ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย